สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริงจากเหตุการณ์จริง จากใจจริง และใจเดียว ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
ผมอธิบายกฎหมายนะครับ และไอ้คนที่ เอาไปทำเพจที่เขาไม่ได้ยินยอมก็อย่าไปร้อนตัว ก็ผมบอกแล้วครับว่ามันอยู่ที่ผู้เสียหายนะครับ แล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยว่าใคร นะครับ รู้ตัวแล้วด้วยว่าใคร ใครเป็นผู้สนับสนุน นะครับ คือถ้าผู้ฟังเข้าใจไหมครับว่า การลงเพจปุ๊บ ถ้ามันไม่มีความผิด หรือถ้ามันเป็นของจริง คุณลบทำไมอ่ะ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับเขาลบทิ้งครับ เปิดเพจใหม่แล้วก็ลบทิ้ง แล้วก็เปิดเพจใหม่ด่าเสร็จอีกไม่กี่ก็ลบทิ้ง นะครับ ถ้าหากคุณอ้างว่าคนที่บ้านกกอกเปิดบัญชีรับบริจาคจริง คุณอย่าลบทิ้งสิ คุณแน่จริงไอ้คนที่คอมเมนต์อยู่เยอะแยะเลยที่แชร์ต่อน่ะ อย่ารีบลบทิ้งสินะครับ เราจะได้มาเจอกันไงเรามาคุยกันเลย มาเปิดใจคุยกัน นะครับ โอนเข้ามาหนึ่งบาทด่าเข้าไปถึงโคตร โอนเข้ามาอีกสองบาทด่าเข้าไปขอทาน โอนเข้ามาอีกสามบาท ผมฟังแล้วผมรับไม่ค่อยได้ แต่ไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างเขานะ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่านักเลงคีย์บอร์ดบางทีมัน แหมมันใช้ถ้อยคำที่ มันรุนแรงเกินไปนะครับ มันรุนแรงเกินไปจริงๆ ขอให้มองเรากันและกันเป็นมนุษย์ คุณอย่ามองผมเป็นหมูเป็นหมากาไก่ ผมก็มองคุณเป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นคนไทยด้วยกัน ใช่ไหมครับ เมื่อเรามองเป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นคนไทยด้วยกัน เราจะไม่เหยียดหยามกัน คุณสังเกตไหมสมัยก่อนโบราณ คนผิวขาวจะเหยียดหยามคนผิวดำ ปัจจุบันนี้อเมริกาผิวดำผิวขาวเท่าเทียมกันครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ การเหยียดชนชั้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ สองสามร้อยปีก่อน มีคนเอาคนไปเป็นทาส เอาไปล่ามโซ่ เอามาใช้แรงงาน ตีเฆี่ยนอย่างกับหมูกับหมา อันนี้มันยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความเจริญมันมาหมดแล้ว พวกเราเข้าสู่ยุคของพระศรีอาริยเมตไตร มีความเจริญหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปเหยียดหยามคน คนที่เหยียดหยามคนน่ะ นะครับ มันก็ไม่เรียกว่าคนน่ะ เอาพูดตรงๆ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเป็นข้อคิด ฝากเป็นข้อคิดทุกๆท่าน คนที่เกลียด คนที่รัก ก็ต้องมองต่างฝ่ายต่างมองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคน แต่เวลาเราหลงผิดอะไรไปน่ะ เราสามารถแก้ไขได้ ผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามา จงมารับพลังงานด้านดีของผมไป นะครับ มาเอาพลังงานด้านดีของผมไป นะครับ เอาความรู้สึกที่ผมมีพลังเนี่ยเอาของผมไป เมื่อท่านมีปัญหาท่านสามารถมีที่พึ่ง โทรมาเถอะครับ ทนายสมเกียรติไม่ได้ ไปคิดสตุ้งสตังค์ท่านอะไร เรามารู้จัก กับคำว่าแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะครับเห็นไหมครับมันมีคำว่าเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานเห็นไหมครับแจ้งความเท็จกับเจ้าพนักงานเห็นไหมครับ นะแจ้งเท็จกับเจ้าพนักงาน ต้องมีการแจ้งก่อน ไอ้สิ่งที่แจ้งต้องเป็นเท็จ แม่นบอกอ่าแจ้งเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน ในที่นี้อาจจะเป็นตำรวจนายอำเภอปลัดอำเภอนายทะเบียนเจ้าที่ขนส่ง คือเจ้าพนักงานที่ อ่ามันมีการประกาศว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนั่นนะครับตามกฎหมาย นะครับ แล้วสิ่งที่แจ้งนั้นคนแจ้งได้แจ้งออกไปไม่ว่าจะเป็นวาจา เอกสาร สำคัญที่สุดครับต้องเป็นเท็จ ต้องเป็นเท็จและ โดยประการที่น่าจะน่าจะนะครับแค่น่าจะเสียหายแก่คนอื่นหรือประชาชนผิดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการแจ้งความเท็จเนี่ยมันจะเป็นการเขียนกฎหมายที่ออกจะแนวกว้างๆนิดนึงคือหมายความว่าการแจ้งของใครก็ตามเพียงแค่น่าจะเสียหาย เพียงแค่น่าจะเสียหายกับคนอื่นหรือประชาชนคุณอาจจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จแล้ว นะครับเพราะกฎหมายใช้ว่าแค่ว่าน่าจะนะครับเขาบอกน่าจะนะครับ อาจจะนะครับซึ่งอาจทำให้ขอโทษทีนะแก้ทีซึ่งอาจทำให้ นะครับผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย เพราะฉะนั้น บางที เราไปแจ้งความแต่บางทีมันไม่ได้เดือดร้อนใครแต่มันเดือดร้อนประชาชนก็ผิดเหมือนกัน นะครับทีนี้หัวใจ หัวใจของมันก็คืออะไรครับความเท็จ นะครับ สิ่งที่แจ้งถ้าไม่เป็นความเท็จ นะครับมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบความผิด นะครับ นะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับสมเกียรติไปแจ้งความเท็จว่าเนี่ย สมเกียรติเนี่ยนะ ถูก คนอื่นทำร้ายมาแต่จริงๆมันไม่มีการทำร้ายครับ อ่าผมถูกไอ้ในกอขับรถมาชนผม นะครับผมไม่รู้ไอ้กอคือคือใครแต่จริงๆแล้วมันไม่มีการขับรถมาชนผมไปแจ้งกับตำรวจแบบนี้ตำรวจบันทึกไว้เพื่ออาจจะหวังไปผลประโยชน์ในเรื่องของการไปเคลมพรบ นะครับหรืออาจจะไปใช้ประโยชน์ในทาง คดีอื่นๆหรือไปแอบอ้างอื่นๆ นะครับอย่างเนี้ยครับ คือความเท็จคือมันไม่มีอยู่จริง นะครับมันไม่มีอยู่จริง นะครับแต่ไปบอกว่ามีอยู่จริง ก็เรียกว่าความเท็จ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับในสังคมทั่วๆไปการลงประจำวงประจำวันเนี่ยนะครับ นะครับที่บ้านกกอก หลังจากที่คนที่บ้านกกอกได้รับข้อมูลข่าวสารว่า อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ได้รับรับข้อมูลข่าวสารว่ามีใครก็ไม่รู้ มีเพจอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เอาบัญชีของเขา แหมเอาเอาของผมก็ได้อะเดี๋ยวจะไปกระเทือนเขาอีก นะครับสมเกียรติเองได้รับ แจ้งจากเพื่อนมาว่าเฮ้ยสมเกียรติ มีคนเขาเอาบัญชีของเองเนี่ย ไปลงใน เฟซบุ๊ก ว่าเฮ้ยเพื่อน เนี่ยเขาบอกเองเปิดรับบริจาคอยู่เหรอเพื่ออะไรเนาะสร้างบารมงบารมีอะไรเนี่ยนะครับ สมเกียรติพอได้รู้ปุ๊บอุ๊ยตายแล้ว เอ๊ะ ใครอ่ะเราก็เลยตามไปตรวจสอบดู นะครับเราตามไปตรวจสอบดูเออมันมีจริงด้วยเว้ยมันมีเพจตัวนี้จริงๆด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตายแล้วบัญชีก็เป็นบัญชีจริงด้วย เอ๊ะแต่เราจำได้นี่ บัญชีตัวเนี้ยเราเคยเอ่อเคยมีคนมาขอเรา เคยมีคนมาขอทนายสมเกียรติไปใช้ในช่วงเวลาหนึ่งเมื่อปีหกสาม ในการไปรวบรวมเงินเกี่ยวกับการกุศลอะไรบางอย่าง นะฮะอันนั้นไม่ได้ปฏิเสธครับว่าบัญชีของผม นะครับผมไม่ได้ปฏิเสธบัญชีของผมยังโอนเงินเข้ามาได้ นะยังโอนเข้ามาได้ทุกวันนี้ก็ยังโอนได้อยู่ครับ นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เพจนั้นมันเอาไปลงมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ของผม มันไม่ได้ความตั้งใจของผม ผมก็กลัวนะ ผมก็กลัวผมก็เลยโทรศัพท์ไปหาทนายความครับ เอ้ยทนายผมจะทำยังไงดี เนี่ยมันมีคนแอบเอาบัญชีของผมเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วก็รับบริจาค นะครับ ผมก็เลยทนายความก็เลยแนะนำผมครับ ว่า ก็ไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานไว้ว่าเราจริงๆเราไม่มีความประสงค์ที่จะไปเปิดรับบริจาคและไอ้เพจตัวนั้นก็เป็นเพจที่เป็นไม่ไม่ใช่ของเราเป็นเพจปลอม นะครับแม้บัญชีตัวนั้นจะเป็นของเราจริง แต่เราไม่เคยมีเจตนารมณ์ในเรื่องของการไปเปิดรับบริจาคณเวลาที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน นะครับ ท่านต้องแยกออกนะครับ ต้องแยกออกเป็นสองช่วงเวลานะฮะ สมัยก่อนปีหกสาม ผมได้ส่งบัญชีให้กับนางกอ นางกอก็เลยไปเปิดรับบริจาคส่วนตัวในกลุ่มของเขา นะครับ อยู่ดีๆใครก็ไม่รู้ครับ ไปขอบไปแคป ไปก๊อปปี้เอาเพจบัญชีของนางกอมาลงในเพจของตัวมันคือของตัวเขา แล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเปิดรับบริจาค นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเมื่อสองวันก่อน เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ บิดเบือนเพราะอะไรครับเพราะทนายสมเกียรติเองไม่ได้เปิดรับบริจาค ทนายสมเกียรติไม่เคยมีความคิดจะไปเป็นขอทาน ทนายสมเกียรติไม่ได้เคยมีความคิดที่จะไปเป็น อะไรนะเปรตขอส่วนบุญ ทนายสมเกียรติไม่ได้มีความคิดที่จะไปเอาเงินอะไรกับใครทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น